เอานะครับ วันนี้ก็มาสอนในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับไฟล์ Word นะครับ ที่เราจะ ได้ใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ทีนี้ก็คือมาดูก่อนนะครับ ในไฟล์ Word เวลาเราพิมพ์เนี่ยตั้งค่าส่วนใหญ่มาถึงเนี่ยครับ ปกติเนี่ย ฟอนต์ต่างๆนะครับ มันจะ มีความห่างของแต่ละฟอนต์สมมติเรากดไว้บรรทัดอย่างเงี้ยสมมติตรงที่คำว่านี้โดยหมอเนี่ยถ้าเกิดกดไว้บรรทัดปุ๊บมันจะมีระยะห่างค่อนข้างเยอะถ้าเราสังเกตดูนะครับ ทีนี้ในการทำให้ระยะห่างมันน้อยลงให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ ให้เรากดตั้งค่าที่ตัวนี้ครับ ตรงที่เป็นข้างๆกับปุ่มเทสีครับ มันคือปุ่มระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับ ซึ่งในที่นี้ครูขอกด Ctrl A เพื่อเคลือบตัวอักษรทั้งหมดก่อนนะครับ เมื่อเราเคลือบตัวอักษรเสร็จแล้วเราก็กดที่ตัวนี้ครับ ระยะห่างบรรทัด จากนั้นให้เราดูที่ข้างล่างครับ มันจะมีเขียนว่าเพิ่มระยะห่างกับนำระยะห่างออกนะครับ ให้กดเอาออกครับพอเรากดเอาออกปุ๊บเห็นไหม ตัวฟอนต์หรืออะไรคำพูดพวกนี้มันก็จะกระชับสวยงามยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราดูน่าอ่านยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของข้อความตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแบบก่อนที่เราจะ เอาระยะห่างออกนะครับ มันค่อนข้างจะห่างตา ซึ่งมันก็ดูไม่สวย และก็ทำให้หน้ากระดาษในของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างอันนี้หน้ากระดาษคุณมี2หน้า ตอนนี้คือยังไม่ได้เอาระยะห่างออกนะครับ2หน้าเนี่ยสุดเลยเต็มแม็กเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากดเรากดเอาระยะห่างออกปุ๊บ เห็นไหมที่ว่างได้ตั้งเยอะเนี่ยเพิ่มมาตั้งเยอะเนี่ยเห็นไหม เพราะงั้นประโยชน์ของอันนี้นะครับ ระยะห่างตรงนี้ก็คือในส่วนของการที่ ช่วยลดหน้ากระดาษของเราได้นะครับ เวลาทำงานอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดเราลดตรงพื้นที่ตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เรา งานเราเนี่ยดูสะอาดตาขึ้นนะครับ ที่สำคัญครับอีกตัวหนึ่งครับ คำสั่งนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับ คือมีคนใช้แต่ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ ไม่ค่อยเห็นความสำคัญกัน ก็คืออย่างเช่นตัวนี้ครับ ก็คือเวลาเรากดเคลือบตัวอักษรเนี่ยปุ๊บ ปกติเราก็มักจะกดสั่งชิดซ้ายหรือตรงกลางนะครับ ซึ่งก็สุดแต่เราใช้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราสั่งคำสั่งชิดซ้ายนะครับ อย่างนี้ชิดซ้ายปุ๊บ ตัวอักษรด้านหลังนี่เห็นไหมมันจะดูแบบ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเรากดสั่งคำสั่งอันนี้ครับ ปุ๊บ เป็นกระจายแบบไทยนะครับปุ๊บ เส้นด้านหลังเนี่ย ตัวด้านหลังบรรทัดด้านหลังเนี่ยมันจะเท่ากันหมดเห็นไหมมันจะดูสวยงามน่าอ่านยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับเทคนิคในการทำให้ไฟล์ Word ของเราดูดีขึ้นนะครับ เหล่านี้ แล้วก็เพิ่มเติมให้นะครับ ความรู้รอบตัว ในการทำงานเอกสารราชการหรือเอกสารที่เป็นที่อะไรอ่ะเป็นทางการหน่อยนะครับ เวลาเราใช้ฟอนต์เนี่ยฟอนต์อะไรก็ตามนะ ให้เราใช้ฟอนต์ตัวนี้ครับTH สารบัญจะ PSK หรือ New ก็ได้นะครับ PSK ก็เก่าหน่อย New ก็คืออันใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันแตกต่างกันนิดเดียวแหละ แต่ในปัจจุบันเขาเปลี่ยนเป็น New นะ แต่หลายคนใช้ PSK อยู่เพราะงั้นใช้ PSK ไปนั่นแหละนะครับ ซึ่ง PSK เนี่ยก็จะเป็นฟอนต์แบบที่เป็นทางการของไทยนะครับ ที่ใช้กันอยู่ หรือถ้าเกิดว่าที่เครื่องเราไม่มีและยังไม่รู้จะโหลดยังไงโหลดไม่เป็นนะครับ แนะนำอีกฟอนต์หนึ่งครับที่ไม่ใช่อังสนา อังสนาเป็นฟอนต์ที่ ดูไม่ค่อยน่าอ่านเท่าไหร่สำหรับครูนะ มันดูไม่ค่อยสวย กดที่ฟอนต์ Cordia New ครับ อันนี้ก็ดูสวยดีครับ อ่านง่ายเหมือนกันนะครับ Cordia New น่าสนใจดีเหมือนกันในการอ่านนะครับ แล้วก็เกิดทำงานนะครับต่างๆ เวลาส่งงานเนี่ยก็กดเซฟไอ้ก็กดตั้งค่าขนาดเนี่ย ถ้าตัวเนื้อหาเนี่ยเอาขนาดฟอนต์ 16 นะครับ ถ้าเกิดเป็นหัวข้อเรื่อง ส่วนใหญ่จะใช้ฟอนต์ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็คือฟอนต์ 18 นะครับ ในการทำตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือเทคนิคที่ทำให้เราใช้งาน Word ได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้มันมีความสวยงามยิ่งขึ้นของการทำงานต่างๆของเรานะครับ ตรงนี้ ทีนี้ก็ หมดแล้วนะครับ ในส่วนของการสอนตรงนี้เรื่องของการใช้งาน Word อ๋อใช่ ถ้าจะเอาเพิ่มเติมก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็การบันทึกไฟล์ให้สามารถอ่านได้ในมือถือนะครับ ไม่เคลื่อนนะครับ ฟอนต์ไม่เคลื่อน ก็กดไปที่การบันทึกเป็นนะครับ แล้วก็เวลาก่อนจะกดเซฟเนี่ยก่อนจะกดบันทึกเนี่ยให้เรามาที่บันทึกเป็นชนิดใดนะครับ ให้บันทึกเป็นชนิดที่ชื่อว่า PDF นะครับ ซึ่ง format ตรงนี้ PDF ตรงนี้มันจะทำให้เราสามารถที่จะ อ่านได้ในมือถือนะครับ สามารถที่จะ อ่านได้เลยนะครับ ไม่เคลื่อน เพราะถ้าเกิดใช้ไฟล์ Word บางทีมันไม่รองรับกันระหว่างมือถือกับคอมพิวเตอร์นะครับ อ่ะก็ความรู้สั้นๆวันนี้ครับ ไม่เกิน 5 นาทีอ่ะโอเค ไว้มีโอกาสหน้าจะได้มาพูดคุยกันใหม่นะครับ ในส่วนของเรื่องของการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะบางคนก็ใช้ไม่เป็นนะครับอ่ะ ไปแล้วโชคดีบ๊ายบายทุกคน